ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย สาม รหัสวิชาทสามสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครูผู้สอนนางสาวธิดารัตน์เพียภูเขียวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประคำซ้อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้หนึ่งนักเรียนสามารถบอกที่มาและวิธีการสร้างคำตามหลักเกณฑ์ทางภาษาได้ สอง นักเรียนสามารถบอกลักษณะและประเภทของคำซ้อนได้ สาม นักเรียนสามารถนำคำซ้อนไปแต่งประโยคได้คำซ้อนคืออะไร คำซ้อนคือการนำคำที่มีความหมายเหมือนกัน ใกล้เคียงกัน ตรงข้ามกันมาซ้อนกัน ทำให้มีคำใช้เพิ่มในภาษาไทยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างเช่น เกี่ยวข้อง คำว่าเกี่ยวข้องเป็นคำซ้อนที่มีความหมายคล้ายคลึงกัน ดีชั่วเป็นคำซ้อนที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ เห็นไหม สูงต่ำ สูงต่ำก็เป็นคำซ้อนที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ บ้านเรือน บ้านเรือนเป็นคำซ้อนที่มีความหมายเหมือนกัน ใช่ไหมลูก เหมือนกันนะคะ หลักฐาน หลักฐานก็ถือว่าเป็นคำซ้อนที่มีความหมายเหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูคำซ้อน คำซ้อนไม่จำกัดว่าจะนำคำไทยมาสอนเท่านั้น แต่ยังนำคำภาษาอื่นมาสอนกันได้ด้วย อย่างเช่น ผีสาง ผีนี่เป็นคำ คำไทยค่ะ สางเป็นคำเขมรค่ะ นี่เป็นการนำคำจากภาษาอื่นมาสอนกัน ผี ผี ใช่ไหม ผีสาง สางก็แปลว่าผีนั่นเองนะคะ ร้าย ร้ายเป็นคำร้ายกาจเนาะ ร้ายกาจเป็นคำซ้อน ร้ายเป็นคำไทยค่ะ กาด กาดเป็นคำเขมรค่ะ เนี่ย ร้ายกาจจึงเป็นคำซ้อนที่เป็นคำซ้อนมาจากนำคำภาษาอื่นมาซ้อนใช่ไหมคำว่ากาดเป็นคำเขมร ต่อไปแบบ แบบฟอร์ม แบบเป็นคำไทยค่ะ ฟอร์มเป็นคำภาษาอังกฤษค่ะ นะคะ อันเนี้ยแบบฟอร์มก็เป็นคำซ้อนนะคะ ที่มาจากภาษาอื่น โอเค เพราะฉะนั้นต่อไปเรามาดูชนิดของคำซ้อน คำซ้อนมี ชนิดแรกเลยคือคำซ้อนเพื่อความหมายค่ะ อย่างเช่น ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ โอ้ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่ หัวกระบาล เนี่ยเอาค้อนตีหัวกระบาลเลยนะคะ ไอเนี้ยคือซ้อนเพื่อความหมายเนาะ สืบสานอย่างนี้เป็นต้นคือคำซ้อนเพื่อความหมาย ต่อไปเรามาดูชนิดที่สอง ชนิดที่สองคือคำซ้อนเพื่อ อันนี้คือสองนะคะ ชนิดที่สองคือคำซ้อนเพื่อเสียง เพราะให้นักเรียนจำไว้เลยลูก พยางค์หน้ากับพยางค์ที่สองต้องเสียงเดียวกัน อย่างเช่น โง่ โง่เง่า นะคะ โง่ก็คือไม่รู้ เง่าก็คือ อ๋อ เง่าไม่มีความหมายนะคะ โง่เง่า โง่เง่าเต่าตุ่น เห็นไหม โง่เง่าก็คือ โง่ โง่มากนะ ต่อไป เงอะงะ เงอะงะ ชายคนนั้นเดินท่าทางเงอะงะ เงอะงะ เงอะงะ คืออาการที่มันเป็นยังไง ไม่ทะมัดทะแมง อย่างเงี้ยเป็นต้น เทอะทะ คน ผู้คนนั้นน่ะ เดินเทอะทะ เทอะทะ คือตัวอ้วนตัวใหญ่ เทอะทะ ฉันนะคะ อกอาก อกอากคืออะไรลูก อกอากคืออาการที่อยากจะเป็นยังไง อาเจียน อาเจียน อกอากออกมา อย่างนี้เป็นต้น ไอ้นี้คือคำซ้อนนะคะ คำซ้อนนะคะ คำซ้อนคือการนำคำที่มีความหมายเหมือนกัน ใกล้เคียงกัน ตรงข้ามกัน มาซ้อนกันเพื่อทำให้คำในภาษาไทย มีใช้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ สามารถอาจจะเป็นคำไทยซ้อนคำไทยหรือคำไทยซ้อนกับคำในภาษาอื่นก็ได้นะคะ คำซ้อนที่ครูสอนไปครูสอนไปสอง สองชนิดก็คือซ้อนเพื่อความหมายกับซ้อนเพื่อเสียง เพื่อความหมายอะไรเหมือน ความหมายเหมือนกันนะคะ เพื่อเสียงก็คือเสียงเหมือนกันนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนไปทบทวน และก็ศึกษาใบความรู้นะลูก แล้วก็ทำ